หุ้นน่าสืบในสัปดาห์นี้เป็นหุ้นในตำนานกับเจ้าของฉายาหวีทองคำที่ล่าสุดหวีหักราคาหุ้นดีดตัวแรงจนกลับมายืนเหนือ ยี่สิบ บาทได้อีกครั้ง เราลองพูดถึงหุ้นบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือว่า CPF ซึ่งเราจะไปสืบพร้อมกันว่าทำไมราคาหุ้น CPF ถึงดีดตัวแรงและการฟื้นตัวครั้งนี้จะเป็นของจริงจนน่าเข้าไปลงทุนหรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock หุ้น ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาราคาหุ้น CPF ฟื้นตัวแรงจนกลับมายืนเหนือ ยี่สิบ บาทได้อีกครั้งหลังจากเป็นขาลงมานานเกือบ สี่ ปีจนเมื่อต้นปีนี้ราคาลงไปทำโลต่ำกว่าช่วงแรกที่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ระดับ สิบเจ็ด บาท CPF ดำเนินงานใน สาม ธุรกิจหลักคือธุรกิจอาหารสัตว์ธุรกิจอาหารและธุรกิจสัตว์เลี้ยงแปรรูปที่เป็นรายได้หลักราว ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดโดยรายได้ส่วนใหญ่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ มาจากการทำธุรกิจในต่างประเทศ CPF เป็นบริษัทในเครือ ซี พี หากอิงจาก สิบ อันดับแรกจะมีบริษัทในเครือถือหุ้นรวมกันราว สามสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมดและเป็นหุ้นขวัญใจมหาชนเพราะมีรายย่อยถือหุ้นอยู่เกือบแสนรายคิดเป็นสัดส่วนถึง สี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ด้านผลการดำเนินงานในปีก่อน CPF พลิกขาดทุนหนักถึง ห้าพันสองร้อย กว่าล้านบาทเนื่องจากโดนผลกระทบจากราคาสัตว์บกในไทยราคาหมูในเวียดนามและจีนอ่อนแอลงบวกกับค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยที่สูงขึ้น ส่วนไตรมาสสุดท้ายของปีก่อนที่เห็นพลิกกลับมาเป็นกำไรได้เล็กน้อยราว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทส่วนใหญ่เป็นกำไรพิเศษจากการขายฟาร์มหมูบางส่วนในจีนราว ห้าพันสี่ร้อย ล้านบาทและรายการอื่นอีกราว หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทหากตัดรายการเหล่านี้ออกไปจะทำให้มีผลขาดทุนปกติกว่า หกพันสี่ร้อย ล้านบาท แม้ราคาหุ้น CPF จะส่งสัญญาณที่ดีดีดฟื้นตัวจนกลับมายืนเหนือระดับ ยี่สิบ บาทแต่สิ่งสำคัญก็คือปัจจัยพื้นฐานที่จะสะท้อนภาพแนวโน้มกำไรในอนาคตส่วนสำคัญที่จะส่งผลไปยังราคาหุ้นว่าจะฟื้นตัวได้จริงหรือไม่ สำหรับ CPF ผลประกอบการมีแนวโน้มฟื้นตัวตามลำดับนักวิเคราะห์มองว่าในไตรมาสที่สองของปีนี้มีลุ้นพลิกกลับมาเป็นกำไรปกติได้และคาดว่าจะเห็นภาพฟื้นตัวชัดเจนมากยิ่งขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ นอกจากราคาไก่ในไทยและราคาหมูในเวียดนามที่ปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องจนถูกมองว่าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วยังเริ่มเห็นสัญญาณบวกที่มากขึ้นของราคาหมูในไทยและจีนตลอดจนต้นทุนการเลี้ยงยังมีแนวโน้มลดลงอีกด้วย นอกจากนี้เริ่มเห็นการกลับมาทยอยเก็บหุ้นของนักลงทุนต่างชาติตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาโดยล่าสุดต่างชาติถือหุ้นอยู่ในระดับ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ด้านความเห็นนักวิเคราะห์จาก ไอ เอ Consensus ส่วนใหญ่กลับมาปรับคำแนะนำเป็นซื้อโดยประเมินว่าหุ้นกลุ่มฟาร์มสัตว์จะแข็งแกร่งกว่าตลาดในระยะสั้นถึงระยะกลางจากราคาหุ้นที่อยู่โซนล่างและแนวโน้มผลประกอบการได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว หากเชื่อมั่นว่าราคาหุ้น CPF จะฟื้นจริงจากแนวโน้มปัจจัยพื้นฐานที่ถูกมองว่าผ่านจุดต่ำสุดและมีแนวโน้มฟื้นตัวได้ต่อเนื่องก็นับเป็นอีกหนึ่งจังหวะที่ดีในการเข้าเก็บหุ้นแต่หากยังไม่เชื่อมั่นก็คงต้องถอยก่อนดีกว่า